มารู้จักกลุ่มอาการ Forgotten Baby Syndrome หรือกลุ่มอาการลืมเด็ก เราลืมเด็กได้อย่างไร และถ้าเด็กที่ถูกลืม ถูกทิ้งไว้ในรถจะเสียชีวิตจาก ขาดอากาศหรือจาก HeatStroke มาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน เพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับ วันนี้เราก็มาในเรื่องของเรียนรู้จากข่าวนะครับ ข่าวในที่นี้ก็คือข่าวที่มีการลืมน้องเด็กนักเรียนไว้ในรถนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยน้องเสียชีวิต จริงๆข่าวลักษณะแบบนี้เนี่ย พบอยู่เรื่อยๆนะครับนะอาจจะปีละครั้งหรือ2ครั้งนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถโรงเรียนสำหรับประเทศไทยนะ แต่ว่า เดี๋ยวหมอจะพูดเรื่องของประเทศอื่นที่เขาเก็บมาเป็นสถิติก่อนนะครับนะ ถ้าเด็กถูกทิ้งไว้ในรถเนี่ยจะเกิดสภาวะอะไรบ้างนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกโรคนี้เรียกว่า Forgotten Baby Syndrome นะครับนะ คือเป็นกลุ่มอาการที่ ผู้ปกครองเนี่ย ลืมเด็กนะครับนะ โดยเขามีการสัมภาษณ์คือฝรั่งเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเยอะมากนะครับ ปีละประมาณ 40-50 เคสต่อปีนะครับนะ ในอเมริกานะ โดยที่เขาไปสัมภาษณ์ดร. David Diamond เนี่ยซึ่งเป็นศาสตราจารย์ทางด้าน จิตวิทยานะครับนะ ดร.เขาก็บอกว่า สาเหตุเนี่ยที่เกิดการลืมเด็กเป็นเพราะว่า บุคคลคนนั้นหรือผู้ปกครองเนี่ย ทำ กิจวัตรประจำวัน อยู่เป็นประจำ คือคล้ายๆใช้คำพูดว่า ยกตัวอย่างก็แล้วกัน อย่างสมมุติว่าเราขับรถไปทำงานตรงเนี้ยอยู่ทุกวันทุกวันสมองเราเนี่ยก็จะจดจำว่าเราขึ้นรถแล้วก็ต้องขับรถไปทางนี้ แต่เคยมีไหมว่าเอ้ยเรา มากับลูก แล้วลูกเรานั่งอยู่ข้างหลัง แล้วเราลืมไปว่าเราจะส่งลูก เราขับไปที่ทำงานแล้วจนลูกมาทักว่าแบบ พ่อพ่อ จะไปไหนอ่ะ นึกออกไหมนั่นหมายความว่า คือสมองเราเนี่ยถูกโปรแกรมว่าเอ้ยเราจะต้องทำตามตารางทำตาม habit นะครับนะโดยลืมไปว่าสิ่งที่เรา พามาด้วยหรือลูกเราเนี่ยอยู่ในรถกับเรา เคสแบบนี้มีเยอะนะเขาบอกว่า มันเกิดจากการที่ขาดการ pay attention คือเอ๊ะแบบคล้ายๆว่าไม่ได้มีสมาธิก็แล้วกัน ไม่ได้มีสมาธิใจลอยใจเหม่อลอยคิดเรื่องงานคิดเรื่องอื่นๆโดยลืมไปว่าเด็กเนี่ยมากับเราที่อเมริกาก็จะพบเยอะบางคนก็ขับรถไปถึงที่ทำงานเลยลืมว่าลูกเนี่ยอยู่ที่คาร์ซีท จริงๆวันนี้ต้องไปส่งลูกที่เนอร์เซอรี่เนี่ยขับรถไปถึงที่ทำงาน ปรากฏว่าครูโทรมาหาแม่บอกว่าทำไมเด็กไม่มาเรียน ก็โทรไปหาพ่อ พ่อก็นึกขึ้นได้ตกใจว่าลืมไปส่งลูกมาดูอีกทีที่รถลูกเสียชีวิตแล้วอย่างเงี้ยนะครับนะที่อเมริกาจะเจอมากเลย ในสถิตินะตั้งแต่ประมาณสัก30ปีเนี่ยเขาบอกว่าเด็กที่ถูกลืมและเสียชีวิตเนี่ยมีตั้งแต่อายุ14จนถึงเบบีเลยนะเด็กน้อยเด็ก14โตแล้วนะแต่ถูกลืมไว้ในรถแล้วเสียชีวิตได้ เราก็จะมองว่าเอ้ยเด็กโตแล้วอ่ะทำไมไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองออกมาจากรถได้มันเกิดอะไรขึ้นอันนี้น่าสนใจใช่ไหมครับว่าเอ้ย ทำไมอ่ะ14แล้วน่าจะช่วยเหลือตัวเองได้ทำไมถึงไม่สามารถ ช่วยเหลือตัวเองออกมาได้แล้วในเคสของเรา7ขวบจะไป รอดได้ยังไงนะครับนะอ่ะมาดูสาเหตุกันก่อนเขาบอกว่า สาเหตุส่วนใหญ่ที่เกิดในอเมริกานะก็คือ เด็กเนี่ยถูกลืมโดยผู้ดูแล ลืม เป็นเปอร์เซ็นต์ที่มากที่สุดเลยคือ 54% รองลงมาคือเด็กเนี่ย เล่นอยู่ในรถแล้วไม่มีใครเห็นนะเอาง่ายๆเป็นอันดับ2 29% นะครับนะและอันดับ3ก็คือ เขาเรียกว่าอะไร เด็กเนี่ย เขาเรียกไงผู้ปกครอง ลืมเอง ขาดความสนใจกันละกัน อันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดคือ 17% นะครับนะ อันนั้นอย่างที่บอกว่าโดย ลืมจากผู้ดูแลเนี่ยมากที่สุดเกินครึ่งนะครับอันดับต่อไปก็คือเด็กไปเล่น แล้วเราไม่เห็นเด็ก ถูกขังอยู่ในรถนะ คราวนี้เมื่อเด็กถูกขังอยู่ในรถแล้วมันเกิดอะไรขึ้นดูตารางที่อยู่เหนือหมอนะเขาบอกอย่างเงี้ยก็คือว่า สมมติอุณหภูมิภายนอกนะครับนะ80 องศาฟาเรนไฮต์หมอมี ตัวเขาเรียกไงตัวแปลงนะสมัยก่อนเราเด็กๆคงรู้ล่ะเอาองศาฟาเรนไฮต์มาลบ32คูณ5ส่วน9จะได้เป็นองศาเซลเซียสยกตัวอย่างแล้วกันว่า อุณหภูมิภายนอกของด้านนอก26องศานะ เขาบอกว่าภายใน10นาทีเนี่ยมันจะขึ้นนะเป็น99องศาฟาเรนไฮต์ และถ้าภายใน1ชั่วโมงเนี่ยจะขึ้นมาประมาณ123องศาฟาเรนไฮต์หรือ50องศาเซลเซียส น้ำเดือดเกินเขาเรียกไงครึ่งหนึ่งความร้อนครึ่งหนึ่งของน้ำเดือดอะ แต่นั่นคืออุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นในรถนะ เพราะนั้นถ้าวันไหนที่อากาศมันร้อนมากๆเนี่ย อุณหภูมิในรถก็จะยิ่งสูงขึ้น 60-70 องศาเลยภายใน1ชั่วโมงเอง เพราะนั้นเขาถึงได้บอกว่าเด็กที่ถูก ติดไว้ในรถ แล้วรถเนี่ยไปจอด อาจจะจอดไว้ภายนอกก็แล้วแต่นั้นอาจจะมีหลังคาบังหรือไม่มีก็แล้วแต่หรือแดดเปรี้ยงๆก็แล้วแต่อุณหภูมิในรถมันจะสูงขึ้นมากๆเลย นะครับนะ สูงขึ้นมากๆจนทำให้เกิดภาวะเขาเรียกว่า hyperthermia hyperthermia ก็คืออาการอย่างแรกเลยก็คือว่าเหงื่อออกมากนะครับนะเหงื่อจะออก ชีพจรจะออกเหมือนเราสูญเสียน้ำก็แล้วกัน ขาดน้ำมากๆขาดน้ำมากๆจนสุดท้ายเนี่ยร่างกายมันช็อก นอกไหมขาดน้ำมากๆร่างกายช็อกอุณหภูมิ ภายในร่างกายสูงขึ้น นะบางคนก็บอกเลือดเดือดประมาณนั้นอ่ะนะ อ่ะคราวนี้ต่อเขาบอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายบ้างเขาบอกว่า โดยเฉพาะในเด็กเนี่ย ร่างกายเนี่ยไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้ เหมือนกับผู้ใหญ่ อาจจะเป็นเพราะว่าพื้นที่ผิวของผู้ใหญ่เนี่ย มีมากกว่าเพราะว่าระบายความร้อนได้ดีกว่าเหงื่อสามารถออกได้มากกว่าแต่เด็กเนี่ยเขาบอกว่า ร่างกายเนี่ยไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้และอุณหภูมิเนี่ยจะขึ้นสูง 3-5 เท่านะ มากกว่าผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเด็กจึงมีความทนต่อ สภาวะแวดล้อมดังกล่าวเนี่ย ได้น้อยกว่าผู้ใหญ่ งั้นบางทีเราไปนึกถึงตัวเองว่าเอ๊ะ เรานอนร้อนๆอยู่ในรถเป็นชั่วโมงทำไมนอนอยู่ได้แต่เด็กไม่เหมือนกันเข้าใจไหมครับนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าและส่วนใหญ่เนี่ย เขาบอกว่าเลย20นาทีไปแล้วหลังจากที่เจอ สภาวะแวดล้อมที่มันมีความร้อนสูงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเด็กมักจะหมดสติ loss of conscious ก็คือเหมือนกับว่าก็หลับไป ออกมาก็หลับไป จะมีเด็กน้อยมากนะครับนะที่ยังมี conscious อยู่ พวกเนี้ยถึงจะพยายามช่วยเหลือตัวเองได้นะครับนะ เขาก็จะสอนวิธีสำหรับเด็กที่ยังมี conscious อยู่ว่าแบบเอ้ยถ้าอยู่ เขาเรียกไงล่ะ ถูกติดไว้ในรถอยู่จะต้องทำอย่างไรบ้างเขาบอกสมมติว่าเด็กนั่งคาร์ซีทนะฝรั่งชอบลืม baby เนี่ยเขาก็สอนวิธีการปลดล็อก บีบแตรนะกดไฟฉุกเฉินหรือพยายาม unlock ประตูหน้าให้ได้สอนวิธีอย่างเงี้ย4อย่างนะครับนะก็ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละก็คือว่า ถ้าในเมื่ออย่างที่เมื่อกี้นี้ที่หมอพูดว่าพออุณหภูมิมันสูงขึ้นและยิ่งในเด็กเนี่ยอุณหภูมิสูงเร็วกว่าผู้ใหญ่ 3-5 เท่า แล้วเด็กทนความร้อนได้น้อยกว่าเด็กส่วนใหญ่ก็จะสลบไป ก็ไม่สามารถทำ 3-4 อย่างที่หมอบอกได้แล้วนี่ใช่ไหม อันนี้ก็จะมาถึงเทคโนโลยีเดี๋ยวจะให้ดูว่าเดี๋ยวนี้รถสมัยใหม่เขามีเทคโนโลยีอะไรบ้างเดี๋ยวรอดูนะครับ อันนี้ก็มาดูนะ อันนี้ก็คือแม่กับลูกเขาเล่นซ่อนหากันนะ แล้วลูกเนี่ยก็วิ่งออกไปนอกบ้าน แล้วก็หายไปไหนไม่รู้ ปรากฏว่าพ่อขับรถกลับมานะเด็กก็ไปแอบอยู่ในรถนะครับ แอบอยู่ในรถโดยที่ไม่มีใครเห็น พ่อก็ขับรถจอดละ แล้วก็ล็อกประตู แต่ปรากฏว่า ในรถมันมีระบบเช็ค ว่ามีสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ในรถ มันก็เกิดไฟกระพริบเกิดขึ้น แล้วก็มาเตือนที่มือถือ movement detect พ่อแม่ถึงได้รู้ว่า เอ้ย มีเด็กซ่อนอยู่ในรถนะครับนะ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่า เป็นเทคโนโลยีของรถสมัยใหม่นะครับนะ ที่จะทำให้มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับนะ ทั้งตัวเด็กแล้วก็ทั้งผู้ปกครองแล้วก็ลดความสูญเสียนะครับ เดี๋ยวหมอก็จะมาขอสรุปในเรื่องของที่พูดไปนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ก็อยากจะฝากข้อสรุปว่าเรื่อง Forgotten Baby Syndrome นะมีอยู่ทั่วโลกนะครับนะ ไม่ใช่ในเฉพาะประเทศไทยต่างประเทศก็มีนะครับนะ ปีละประมาณหลายคนอยู่นะครับนะ ประเทศไทยก็จะพบอยู่เรื่อยๆนะครับนะ อันที่สองก็คือ การที่ท่านไปจอดรถแล้วเปิดหน้าต่างทิ้งเอาไว้นะ โอเคมันก็เป็นเรื่องดีนะ แต่ การที่เด็กเสียชีวิตนั้นน่ะมันไม่ได้เกิดจากการขาดอากาศนะครับนะ มันเกิดจากภาวะ HeatStroke และ HeatStroke เนี่ยก็เกิดขึ้นค่อนข้างเร็ว ภายในชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมง ก็เกิดภาวะ HeatStroke แล้วเด็กก็จะ เขาเรียกไงสลบไปไม่รู้สึกตัวแล้ว ก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ 3 ก็คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราน่าจะช่วยกัน create เทคโนโลยีนะก็คืออย่างที่บอกเรามีกล้องติดรถ กล้องส่วนใหญ่มันหันหน้าออก ทำไมมันไม่หันหน้าเข้านะหรือแม้แต่ สัญญาณการขโมยเงี้ย มันสามารถ detect การเคลื่อนไหวได้ มันก็เตือนมาที่มือถือเรา ถ้าเราเอาเทคโนโลยีที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยเอามาใช้ในรถ ว่าเอ้ยมีอะไรเคลื่อนไหวในรถ แล้วมาเตือนที่มือถือหรือทำให้ไฟฉุกเฉินกระพริบได้ มันก็จะช่วยทำให้ความปลอดภัยมากขึ้น ก็หวังว่าจะมีคนนะครับนำแนวความคิดหรือไอเดียลักษณะเนี้ยไปต่อยอดนะครับ ปรับปรุงรถโรงเรียนนะครับให้มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับนะเพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกใน บ้านเมืองของเรานะครับ สาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ